มหาลัย ที่อยู่ในกลุ่มของทบอ เขาก็ยังบอกเลยว่าอีก4 ปีข้างหน้าเนี่ย คงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากคนที่จะมาเป็นอธิการใหม่ แล้วก็ การทำงานตรงนี้ ผมคิดว่า ถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเหมือนการสอบ เราอ่านหนังสือทุกวันบอกว่าไปอบรมประกันที่หนึ่งแล้วเขาไม่มีเงินค่าที่พักเขาต้องไปกลับ แล้วผมมาทราบก็คือพอดีเรามี agility นะครับผมคิดว่าเราน่าจะไปได้สภาพคล่องหรือ liquidity ของกองทุน ที่จะกู้ยืมต่อไปก็ไม่มี แล้วปีหน้าท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่นคืออุดมศึกษานี่มันค่อนข้างจะ sunset แล้วนะ
เป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้นะครับนี่คือ ตัวหลักของยุทธศาสตร์นี้เลยก็คือขับเคลื่อนให้มีการทำเป็นระบบ practitioner ซึ่งเดี๋ยวเราจะตั้ง unit ขึ้นมานะครับเอาไว้ขับมันก็จะไปสอดคล้องกับ Earn While Learn อีกนะครับถ้าท่านทำสัก20นี้ได้นะครับซึ่งเงินมันก็จะกลับมาในรูปแบบของค่าตอบแทนของนัก โอเคนะครับ ประมาณ1,500,000 บาทนะครับตรงนี้ท่านลองไปคิดโจทย์
เงินคงคลังที่ว่ามีเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันจริงไหม เราก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ เพราะว่า เมื่อตัว demand มันลดลง supply มันมากขึ้น สุดท้ายเราก็ไปไม่รอด ท่านดูนะครับรอบเราปรับตัวว่า นอกจากเราหาแบบหมายถึงว่าเราประชาสัมพันธ์แบบเดิมแล้วเนี่ย Phetburi เดียวไม่พอแล้วเนี่ยแล้วก็มีทีมวิ่ง หรือทางภาคเหนือหรือทางภาคใต้ เพื่อจะมาเสริมโดยการลดค่าใช้จ่าย เพื่อสร้าง incentive ให้โรงเรียนส่งนักศึกษาเข้ามาเรียนนะครับ ก็ solution เรื่องค่าใช้จ่าย คือ pain point เราเนี่ยก็คือฝั่ง demand ลดก็คือรายได้ลด แต่ฝั่ง supply รายจ่ายเพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูเรามีรายจ่ายอะไรบ้างได้ช่วยกันประหยัดนะครับ แล้วก็